ระยะสั้นบวก
ลูกหนี้การค้า
ลูกหนี้การค้า บวก ตั๋วเงินรับ ตั๋วรับสินค้าคงเหลือรวมไหม ค่าจ่ายล่วงหน้ารวมไหม ไม่รวมอ่าแล้วหารด้วยหนี้สินหมุนเวียน
สองหมื่น
อ่า หมุนเวียนนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเอา เก้าพัน บวก เจ็ดพันสี่
สองหมื่นสองร้อย
บวก เจ็ดพันสี่ บวกอะไรครับ
สองหมื่น
สองหมื่นแปดพันสองร้อย
บวกสามพันห้า
บวก สามพันห้าร้อย หารด้วย สองหมื่นหนึ่ง
สองหมื่นหนึ่ง
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลบ เท่ากับ สองจุดสองเก้า เท่าหรือต่อหนึ่ง นะครับ หรือพวกเราจะเอา แปดศูนย์เก้า ลบ สามพันห้า เอ๊ะผิดครับนะ สามพันห้าใช่ไหม แล้วก็ลบ สามหนึ่ง หนึ่งห้าศูนย์ หารด้วย สองหมื่นหนึ่ง ก็เหมือนกันครับ เพราะเราเอาสินค้าออกเอาค่าจ่ายล่วงหน้าออกเอาออกไปสองตัว จากยอดรวม เหมือนกัน นะครับ จะรวมทั้งหมดหรือ จะเอาทั้งหมดแล้วก็ลบด้วยตัวที่เราไม่ต้องการออกไปก็ได้นะครับ
อัตราส่วนทดสอบความเร็วสูง
ค่ามันเท่ากันเหมือนกับที่ คุณไปถามนั่นแหละ
ครับ
ใช่ไหม ที่ผมใช้ ซี เอ ลบ ไอ เอ็น วี อ่ะ
ครับ
แต่ตรงนี้มันไม่ใช่ ไอ เอ็น วี อย่างเดียวมันมี prepaid expense ด้วยก็คือค่าจ่ายล่วงหน้า อ๋อที่นี่แปลง
กระดาษ
ลืมขอตะกี้ ที่เขาถามว่าจะเอาอะไรบ้าง
ถามแล้วว่าอาจารย์มีแบ่งลบกระดาษหรือเปล่า
อืม อืม เอาถอดเสื้อมาตัวหนึ่ง
ใครใส่มาสองตัว เสื้ออาจารย์แบบนี้เรา
ระยะเวลา
การเรียกเก็บ
ในการเรียกเก็บหนี้ เท่ากับอะไรครับ
การค้า
อ่าลูกหนี้การค้า
ขายเสื้อสุทธิยอดขายสุทธิ
ต้องบวกตั๋วรับด้วยโจทย์ข้อนี้มีตั๋วรับด้วยใช่ไหม อ่า บวกตั๋วเงินรับนะครับต้องบวกตั๋วเงินรับด้วย แล้วก็หารด้วยอะไรครับ
ขายสุทธิ
อ่ายอด ขายเชื่อสุทธิซึ่ง อ่าตรงนี้เป็นยอดยอดขายทั้งหมดก็บอกแล้วว่าเป็นยอดขายเชื่อ แล้วคูณด้วย
สามร้อยหกสิบห้า
สามร้อยหกสิบห้าถ้าโจทย์บอกว่าหนึ่งปีเท่ากับสามร้อยหกสิบก็คูณด้วยสามร้อยหกสิบเนาะ ต้องบวกตัวรับด้วยเพราะว่าตัวรับตรงนี้เป็น คือมันมีเงื่อนไขว่าตัวรับที่เราจะนำมารวมต้องเป็นตัวรับที่เกิดจากการค้าไม่ใช่ตัวรับที่เกิดจากรายการอื่น นะครับ นั้นบวกตัวรับด้วยครับก็แก้ลงไปเลยไม่เป็นไรครับ อ่าทีนี้ก็เท่ากับอะไรครับ
สองหมื่นแปดพันสองร้อยบวก
สองหมื่นแปดพันสองร้อยบวกสามพันห้า สามพันห้าไหม
สามพันห้า
สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย
สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย
เอ้าเมื่อกี้ผมผิดตรงนี้ ไม่ใช่สามพันห้าดูดูไม่ตรง เพราะตัวรับเป็นสามพันห้า เออมันสามอะไรนะ
สาม
หนึ่ง หนึ่งห้าศูนย์แล้วก็ ลบด้วย อะไรอ่ะหนึ่งหก ห้าศูนย์ตะกี้ดูดูดูแนวผิดมันไปตรงกับตัวเงินรับนะครับ อ่ะทีนี้ตรงนี้ลูกหนี้การค้าเท่ากับ สองแปดใช่ไหม
สองแปดสองร้อย
อ่าสองแปดสองร้อยบวกสามพันห้าใช่ไหม ยอดขายเชื่อเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย
ยอดขายเชื่อสาม
สามสามสี่แปด
พันหกร้อย
สามสี่แปด แล้วก็คูณด้วยสามร้อยหกห้าเท่ากับ
สามสามจุดเก้า
สามสิบสามจุด
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า หน่วยเป็น วันเออระยะเวลาไม่ใช่เป็นเท่าเนาะ
เป็นวัน
เอ้า มีแค่นี้มีแต่
อาจารย์ลองลบดูก่อนแล้วเขียนได้ไหมครับ ประสิทธิภาพเท่ากันไหม
เออใช่ได้
ประสิทธิภาพเท่ากัน ได้สิบคะแนน
ถ้าเขียนชอบดีนะ พุงกระจายดี ต่อไป อัตราการหมุนเวียนของสินค้าคงเหลือ
ค้าที่ขาย
ของสินค้าคงเหลือเท่ากับ ต้นทุนสินค้าที่ขาย
ขาย ขายหารด้วยสินค้าคงเหลือเฉลี่ย
หารด้วย สินค้าคงเหลือถัวเฉลี่ย ถัวเฉลี่ยหรือโดยเฉลี่ยเหมือนกันนะครับแต่ไม่ใช่ถั่วเฉลี่ยนะ
<laughs>
อ่ะสินค้าคงเหลือถัวเฉลี่ยก็คือเอาต้นปีบวกปลายปี หารสองเอาต้นทุนขายเท่าไหร่
สองแสนสองเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
อ่าสองสองเก้าหนึ่งห้าศูนย์ หารด้วยสินค้าคงเหลือเฉลี่ยเอาต้นปีเท่าไหร่ มี สินค้าคงเหลือต้นปีอยู่ในงบกำไรขาดทุนคือ สามสอง
สามสองศูนย์ศูนย์
บวกสินค้าคงเหลือปลายปีคือ อ่าสามหนึ่ง อ้าวเอาสองตัวนี้บวกกันแล้วหารด้วยสอง เป็นหกสามห้าห้าศูนย์หารด้วยสอง แล้วเท่ากับ
หกสามห้า หารสองเท่ากับ สาม สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า
สวัสดีครับ อ้าวสวัสดีครับ
เอ่อบอกนักศึกษาว่า เที่ยวหน้าจะมีแอร์เรียบร้อยนะครับ